คือวันนี้มันเป็นวันพระเป็นวันศีล บรรดาพวกเขาจะอุตส่าห์พยายามมา แต่ไกลยังท่านศึกษาและ เขาแก่ผู้จะมาจากเมืองละเอียด แล้วก็มีหลายผู้หลายคน ก็ตั้งใจว่าจะมาศึกษาให้เขาเข้าใจในเรื่องของวัดปฏิบัติ ในทางศีลธรรม ถ้าเรียนบ้านใกล้ๆนี่ก็พากันมาหลายผู้หลายคนทั้งเด็กเล็กน้อยทั้งกลับไปแล้วก็มี เพราะวันเช่นนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญ อย่างหนึ่งในทางพุทธศาสนา แต่อย่างข้าแรกเขาก็ปรารภถึงเรื่องการ สร้างวัตถุภายนอก เกี่ยวกับสลมสลาที่อยู่ที่อาศัย ท่านี้ก็ควรจะศึกษาหารือกันในเรื่องการสร้าง ทรัพย์สมบัติในด้านภายในที่เรียกว่าเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของจิตของใจ ซึ่งแต่ละคนก็มีจิตใจเป็น เครื่องอยู่ในตัวของมันของมันอยู่แล้ว อันนี้เรื่องจิตใจนี่เป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งทุกคนควรจะน้อมมาเป็น เครื่องฝึกหัดดัดแปลงกันจริงจังที่จะเป็นไปเพื่อความเจริญ เพราะว่าเรื่องจิตใจนี่ มันเป็นใหญ่กว่าหมู่ก็ว่าได้ ในบรรดาโลกทั่วไปหมดทั้งโลก ทั้งโลกในและโลกนอก หากขาดการฝึกหัดดัดแปลงแล้วก็อาจจะหมุนไปในทางต่ำ หรืออาจจะเป็นการทำลายตัวเจ้าของก็ยังได้ ไอ้เรื่องจิตใจเราเนี่ยก็คล้ายๆกับว่าเหล็ก ไอ้เรื่องสนิมมันก็เกิดจากเหล็กและก็กินเหล็กกันนั่นแหละให้หมดไป ไอ้ชั้นใดก็ดีถ้าหากจิตใจขาดจากการฝึกหัดดัดแปลงหรือขาดจากการอบรมในด้านธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ อาจจะเป็นไปในทางธรรมก็ได้ ไอ้เรื่องเหล่านี้แหละเป็นเหตุให้บรรดาพวกเขาผู้ที่มีศรัทธากล้าหาญ ต้องการอยากจะมาฝึกหัดอบรมดัดแปลงแก้ไข จริตนิสัยของเขาให้เป็นไปในทางที่ดีที่ดี ตามเยี่ยงอย่างของพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าผู้เป็นประพฤติปฏิบัติฝึกหัดไปแล้ว พวกเขาจะได้อุตส่าห์พยายามมากไกลแสนไกลก็อุตส่าห์มาก กลางค่ำกลางคืนก็อาศัยการทนทุกข์ทรมานมาหลาย น่ารับประการ ฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็จำเป็นควรจะมาปรารภปรึกษาหารือในวิธีการที่จะแก้ไข ให้เป็นไปเพื่อความเจริญ ถ้าหากพูดถึงเรื่อง การอบรมในด้านจิตใจแล้ว เราอาจจะสังเกตได้ง่ายๆตามเยี่ยงอย่างที่เราเคยได้รู้ได้เห็นได้ยินมา อย่างบรรดาเล็กๆน้อยๆก็ดีหรือคนรุ่นนุ่มก็ดี แล้วก็คนกลางคนก็ดีหรือตลอดจนถึงอยู่ในวัยแก่ ไอ้เรื่องชีวิตจิตใจหรือจิตใจที่มันส่งไปตามอารมณ์ต่างๆที่มันคิดมันนึกที่มันชอบมันพอตามจิตนิสัยของคน ก็มีหลายแบบหลายประการ ซึ่งแล้วตั้งแต่ผู้ใดที่สะสมหรืออบรมมาน้อยมากต่างกัน ลักษณะการฝึกหัดอบรมมานั่น บางคนก็อาจจะปล่อยไปตามอารมณ์ของใจเป็นส่วนมาก ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นจิตใจชอบอย่างนั้นนะก็เลยปล่อยไปตามเรื่อง โดยไม่มีวิธีการจะ แก้ไขดัดแปลงหรือทวนกระแสของจิตให้เดินไปตามธรรมะหรือเดินไปตามศีลธรรม มักจะปล่อยไปตามอารมณ์ของใจเป็นส่วนใหญ่ และทุกคนก็คงจะเคยปล่อยมาแล้วบ่หลายก็หลาย บางที่ก็รู้จักหรือบางที่ก็อาจจะไม่รู้จักว่าเป็นไปในทางต่ำ นึกว่าเป็นจริตนิสัยเจ้าของชอบชอบไปในในวิธีการอย่างนั้นก็เลยปล่อยไปตามเรื่อง เรื่องอารมณ์โดยมากเรื่องอารมณ์ของใจโดยมากก็มักจะส่งไปในฝ่ายดีและฝ่ายบ่ดีถ้าพูดง่ายๆ แต่ด้านฝ่ายบ่ดีเนี่ยมักจะเป็นไปได้ง่าย เพราะคล้ายๆกับว่าน้ำ น้ำในทางนอกมันก็ไหลไปทางต่ำน้ำจิตใจของเฮาก็โดยมากก็มักจะไปทางต่ำ อ่าเป็นเป็นส่วนมาก ลักษณะที่จิตใจเดินไปในทางต่ำเดินไปตามอารมณ์เดินในทางบ่ดี อันนั้นโดยมากมักจะปล่อยด้วยคนเฮา บ่อยากฝึกหัดดัดแปลงหรือบ่อยากทวนกระแสของจิต ทั้งๆที่รู้จักอยู่ว่าเป็นเป็นของบ่ดีหรือเป็นของ ที่ทำให้เสียหายแก่ตนและบุคคลผู้อื่นยกตัวอย่างความโกรธก็ดี หรือความอยากได้ หลายๆก็ดี หรือความพอบ่พออกพอใจโดยวิธีการต่างๆซึ่งเป็นอารมณ์ฝ่ายบ่ดี ทั้งๆที่เรารู้จักอยู่ก็มักสิปล่อยไปตามเรื่อง นักเข้าอาการเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความขี้เกียจขี้คร้านมักง่าย เกี่ยวกับความ อยู่ตามสบายจิตใจเจ้าของจะอยู่เฉยๆก็อยู่ไป อยากพูดก็พูดไปอยากเที่ยวเล่นก็เที่ยวเล่นไป จะคิดไปในอาการต่างๆนานาก็คิดไป ทั้งๆที่เห็นว่าการคิดการนึกหรือการส่งกระแสจิตไปในวิธีการอย่างที่มันไปอยู่นั้น ว่าว่ามีประโยชน์แต่แล้วก็ปล่อยไปตามเรื่อง นึกว่าเป็น นาทีนึกว่าเป็นนึกว่าจิตใจเจ้าของเคยเป็นไปแนวนั้นก็เลยปล่อยไปตามเรื่อง โดยไม่ได้นึกว่า เป็นทางเสียหาย แต่ความจริงถ้าหากเข้าปล่อยไปตามอารมณ์ของใจ เรื่อยๆไปยะ ก็เลยสิกลายเป็นความเคยชินกลายเป็นนิสัยไป ถ้าหากเป็นด้านฝ่ายต่ำ ยกตัวอย่างความโกรธความแค้นอย่างที่กล่าวมาแล้ว หากแซ่อยู่ในจิตใจของเฮาตลอดเวลา กลางคืนก็ยุ่งสั่นกลางวันก็ยุ่งสั่น ตกลงก็มันก็เลยกลายเป็นนิสัยเรียกว่าเป็นเครื่องแซ่เป็นเครื่องมักเครื่องดอง ดองจิตใจของเฮาให้เป็นไปตามรูปนั้น คล้ายๆตามธรรมะก็เรียกว่าอาสวะ คือการ คือความดองหรือเครื่องมักเครื่องดอง ดองจิตใจของเฮาให้เป็น ไปในด้านฝ่ายต่ำ ถ้าหากดองได้นานๆหลายครั้งหลายหนเขาเลยกลายเป็นนิสัยเป็นวาสนาบารมีเขาแล้ว จิตใจก็นับแต่มืดสิมืดมิดมืดมนอนตการไปหลายวิธี หลายอันหลายอย่างเลยบ่มีหนทางสิมอง ไปข้างหน้าว่าอะไรมันดีบ่ดี บางคนก็ ทั้งทั้งที่รู้อยู่ก็มีบางคนบ่รู้ก็เลยปล่อยไปตามเรื่องอย่างว่า อันนี้ลักษณะนี่แหละเป็นเหตุให้ จิตใจทำลายตัวเจ้าของเอง ทำลายในส่วนภายนอกส่วนประกอบในแค่ร่างกายหรือ วาจาของเขา เรียกว่าเป็นการทำลายตัวเจ้าของเองคล้ายๆกับเหล็ก สนิมเกิดจากเหล็กแล้วก็กัดเหล็กให้หมดไป โดยไม่ได้คิดได้อ่านบางคน ฉะนั้นเรื่องต่างๆซึ่งมามามักหมมแต่อยู่ในคิดในใจเฮาที่เรียกว่าเป็นของดองอันนี้แหละเป็นปัญหาสำคัญ และทุกคนผู้ที่เคยประพฤติปฏิบัติมาอย่างแถวๆนี้ก็ตามหรือทุกคน ที่เคยได้คิดได้อ่านหรือได้พินิจพิจารณามา ก็คงสิรู้จักอยู่ในเป็นบางครั้งบางคราวต้องประสบการณ์มาบ่น้อยก็หลาย บางคราวเฮาก็ปล่อยไปตามเรื่องนึกว่าว่าเป็นโทษนึกว่าว่าเป็น อ่าเป็นบาปเป็นกรรมอย่าง ก็เลยปล่อยไปตามเรื่องของเขา บางที่ก็ ผู้หนึ่งก็รู้จักอยู่ก็เลยปล่อยไปก็มี แต่ความจริงว่ามันว่าสิโทษหน่อยๆโทษใหญ่ที่อันนี้เป็นการทำลายตัวเจ้าของเอง อารมณ์ทุกส่วนซึ่งเป็นในด้านฝ่ายต่ำหรือด้านบ่ดีซึ่งมันมา คิดนึกอยู่ในจิตในใจของเฮาเรียกว่ามาแซ่อยู่ในนี่เป็นเครื่องมักเครื่องดองอยู่นี่จนเป็นเหตุให้จิตใจนี่ อ่อนสมรรถภาพหรืออ่อนปัญญา เลยบ่มีหนทางสิมาพิจารณาไข้ควรรู้เรื่องของตัวเจ้าของเอง ตกลงก็เลยไปตามเรื่อง แล้วแต่อารมณ์ที่พัดพาไปทางนั้นก็ไปยุ่งกันตลอดเวลา โดยบ่ได้คิดเน้นนักเขาบางที่อาจจะไปสร้างบาปสร้างกรรมมาจาก วันหนึ่งสักเท่าไรครั้งเท่าไรหนกาดเป็นไร แล้วจิตใจมันก็เลยกลายเป็นนิสัย ฉะนั้นบรรดาพวกนักปฏิบัติธรรมควรน้อมเข้ามาเป็นเครื่องพิจารณาในเรื่องของเจ้าของ ให้ใกล้ชิด เราต้องพยายามทวนกระแสอยู่ทุกระยะในการที่จะฝึกหัดดัดแปลงจิตใจของเรา ให้เป็นไปเพื่อความดี เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์เป็นไปเพื่อความมีปัญญาเฉลียวฉลาดให้รู้เท่าทันใน เรื่องของเจ้าของ ถ้าน้อมเข้ามาอาตาหากพูดเข้ามาในด้าน นักปฏิบัติธรรมแล้วยิ่งเป็นของสำคัญ ยกตัวอย่างอย่างบรรดาพวกเขาจะพยายามฝึกหัดดัดแปลงจิตใจให้เป็น สมาธิพูดกันง่ายๆ แต่ให้เกิดปัญญา ไอ้นี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ขั้นแรกเขาก็อาศัยการระลึกรู้คือตั้งสติกำหนดพิจารณาในด้านจิตใจของเจ้าของ ก็ใครยังสัวแน่ในระยะนี้ จนถ้าหากเข้ามาพิจารณาใครควรจะให้จิตใจสงบว่าซั่น แต่จะได้จิตใจยังสิสงบเป็นสมาธิ ไอ้นี่เขาก็ต้องพยายามพิจารณาใครควรอยู่ในอาการที่เขาจะกำหนดจะกำหนดรูปในวิธีใดก็แล้วแต่ เป็นการตั้งสติกำหนดให้รู้เรื่อง ของจิตที่มันคิดมันเลย ความระลึกรู้ของจิตความระลึกรู้ตามอาการของจิตนั่นเนี่ยมันก็เกิดจากจิตนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นเอิ้นว่าสติความระลึกรู้ เมื่อความระลึกรู้นี้มีขึ้นมาแน่แล้วจนกว่าทำให้จิตใจอยู่ในความสงบได้ ถ้าอยู่ในความสงบเล็กๆน้อยๆได้แน่แล้วก็ต่อไปก็คอยระลึกรู้เรื่อยไปจนจิตใจรู้ตัว รู้สึกสำนึกในตัวเจ้าของเอง จนอยู่ในความสงบเป็นสมาธิได้ เมื่อจิตใจอยู่ในสมาธิได้แน่แล้ว มีความยั้งคิด มีความอยู่มีความนิ่งอยู่บ่อ่าได้บ่บ่หันหลายกันสักหน่อยหนึ่งก็ยังดี จะเป็นเหตุให้มีการพิจารณาไข้ควรในเรื่องความสงบของจิตนั่นอีกที่หนึ่ง เป็นเรื่องของปัญญา ปัญญายังสิคอยเกิดมาจากความสงบนั้น เรื่อยไป แต่ในระยะที่จะทำจิตให้สงบตัวนี้ก็ ก็ยากยากแน่เลยด้วยบางคน มันจะต้องมีเครื่องอุปมีอุปสรรคขัดข้องในหลายอันหลายอย่าง เกี่ยวกับความ เจ็บความปวดได้แก่ทุกขเวทนาซึ่งเกิดมาจากการนั่งนานแน่ หรือเดินก็ตามในอิริยาบถทั้งสี่ ถ้าหากเขาทำนั่งทำอยู่ในอิริยาบถเดียวมันก็จะต้องเกิดทุกขเวทนาขึ้นมาบ่หน่อยก็หลาย เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้ว ความขี้เกียจขี้คร้านมาง่ายความฟุ้งซ่านรำคาญซึ่งเพิ่นจัดว่าเป็นนิวรณ์มันก็เกิดแทรกแซงขึ้นมาเรื่อยไป ถ้าหากขาดสติขาด สติเฮาบ่ได้พิจารณาใคร่ครวญให้รู้เรื่องแล้ว ก็เป็นไปได้ยากแต่สตินี่จะต้องมีทั้งขันติคือความอดทนไปพร้อมๆกัน ขั้นแรกที่สุดก็ต้องอาศัยความอดทนอันนี้ละก่อน โอ้แต่ที่ละเล็กที่ละน้อย จนกลัวสิรู้เรื่องของเรานี่ คือทุกขเวทนาต่างๆนานาที่มันเกิดขึ้นจากร่างกายของเฮา ถ้าหากผู้ที่มาบำเพ็ญในขั้นนี้จน มี ความอดทนต่อสู้ในสิ่งเหล่านี้ให้หมดไป หมายความว่าจิตใจมันบ่ยึดหดเข้ามาอยู่ในความสงบได้แล้ว ขั้นนี้ก็ใครอยู่นี่ แต่แล้วมันก็ยังมีอีกขั้นหนึ่งที่จะเป็นอุปสรรค มากั้นกลางไว้อีก พอผ่านทุกขเวทนาไปได้แน่สบายแน่เล็กน้อยนักเขามันก็จะเอาข้อง่วงข้อเหงาเข้ามาใส่อีกละบัด บางคนก็เรียกว่าอยู่สบายบางที่ก็บ่รู้สึกว่าเจ้าของง่วงมาเจ้าของเหงา ก็ปล่อยไปเรื่อยๆเวลานั่งสมาธิ ยามมื้อแลงก็มักสิเป็นไปทำนองนั้น แต่ยาม มื้อเช้าก่อนสิแจ้งคือลุกขึ้นมาแล้วก็ไปนั่งเลย นักเขาข้องง่วงข้องเหงานี่ก็มา เสียบมาสิงเขาแหละ ก็เลยปล่อยให้มันง่วงเหงาอยู่เลยไปยงสัน นักเขาก็เลยติดแน่นทันทีว่ามันแซ่หลายครั้งหลายหนมันเป็นเครื่องหมักเครื่องดองเลยแล้วมึง ถ้าเขาบ่แก้ไขทันที ถ้าทั้งทั้งที่เขารู้จักว่ามันง่วงมันเหงาแล้วก็นั่งยงสั่นล่ะ ว่าสบายไปน้อยๆหนึ่งเก่า ว่าเคยได้เห็นแต่ทำมาแล้วแล้วก็ทำไปบ่ได้แก้ไขดัดแปลง นักเขาข้องง่วงอันนี้ก็เลยสิกลายเป็นง่วงทุกระยะที่มัน ถ้ามีการฟังเทศน์ฟังธรรมก็มากก็ง่วง มีการนั่งสมาธิเขาย่ำได้ก็ง่วงมีการฟังสวดมนต์สวดพระก็ง่วง นอกจากการพูดการจายังสิว่าง่วง ความง่วงเหงาเนี่ยมันแทรกสิงเข้าไปทุกระยะ ก็เพราะเหตุใดมันจึงเกิดขึ้นมาทุกระยะอย่างนี้ คือเฮาพยายามสะสมไปทุกครั้งทุกหนอย่างที่เข้านั่งสมาธิ อย่างที่กล่าวมาแล้ว คือเฮาบ่ค่อยแก้ไข เมื่อเกิดขึ้นมาอย่างแล้วก็ปล่อยไปปล่อยไปอย่างสั่นให้มันเป็นไปตามเรื่องของเขา นักเขา เราเฮาบ่ได้รู้สึกว่ามันเป็นของ มักของดองของแซ่จิตใจของเฮา บ่แม่นสิแซ่อยู่แต่ระยะที่เฮานั่งอยู่หั่นนี่ ทั้งๆที่เฮานั่งอยู่หั่นเฮาปล่อยเฮาให้มันง่วงอยู่ซั่น แล้วก็ลงไปนอนเลย มันก็แซ่เลยจนหอมมื้อเช้า แซ่เลยไปตั้งหลายมื้อ จักเท่าไรมื้อล่ะ ทางเมื่อหลังมันก็ไปเรื่อยๆอันนี้แหละตัวนี้แหละเป็นตัวอาสวะชั้นหนึ่งนี่พูดตัวอย่างให้ฟัง ไอ้เรื่องอารมณ์ต่างๆก็ทำนองเดียวกัน อย่างอารมณ์โกรธก็ก็คือกันอารมณ์ ความอยากได้อยากดีก็คือกันความตอนนี้เหนียวเหนียวเลี้ยงทุกอย่างอะไรบรรดาทำฝ่ายต่ำถ้าหากทำให้เกิดให้มีหรือมีอยู่แต่ก่อนล่ะเขาบ่แก้ไข ก็เรียกว่าเป็นเครื่องมักเครื่องดองแซ่อยู่ในจิตใจของเขาเรื่อยไป ฉะนั้นบรรดาพวกผู้นักปฏิบัติธรรมต้องพยายามฝืนกระแสหรือทวนกระแสจิตใจทุกระยะ พอเห็นภาพเขาก็พยายามแก้ไขหมด ถ้า ถ้าเขาเห็นมาก นอกจากว่าสิว่าเห็นหรือว่ารู้ เรื่องเขาจังคอย อยู่ไปตามเรื่องของเขา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาเป็นอารมณ์ของใจ ในด้านฝ่ายต่ำก็ล้วนแต่ว่ามันแส่มาอยู่ในหัน แต่ในระยะที่มันแสดงอาการเฮาก็สิบ่อยากแก้ไข แต่สิ่งที่ลึกลับละเอียดก็นั่นจักสิมี หน่อยไม่หลายเท่าไรเฮาก็ยังบ่ฮู้จัก พอเห็นภาพเฮาก็แก้เรื่อยๆไป นี่จะพอนักปฏิบัติธรรมเฮาต้องพยายามแก้จิตใจเรื่อยไปจังซั่น บ่แม่นว่าสิปล่อยให้มันแส่จิตใจเรื่อยไป คันแนวนั้นเราก็เรียกว่านักเขานักเขาเรื่อยไปแล้ว แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็น อุปสรรคกลางกั้นจิตใจของเฮาอยู่ อย่างนี้เฮาบ่แก้ไขแล้วก็ยิ่งไปใหญ่ แต่เฮาแก้สิ่งเหล่านี้ได้แล้วว่าซั่น เออความสว่างไสวของจิตใจมันจะเกิดขึ้นให้เห็นชัด จะทำให้ จิตใจเป็นสมาธิได้ง่าย เมื่อจิตใจเฮาเป็นสมาธิแล้วเฮาสิได้มีปัญญาพิจารณารู้รอบในเรื่องของใจของเฮา เมื่อรู้เรื่องของใจแล้วก็สิรู้เรื่องของธาตุของขันธ์ของร่างกายก่อนนี้ ว่ามีความเป็นมาจังไหนมีความเป็นอยู่จังไหนสิไปจังไหน ปัญญาก็จังคอยสิ สอดส่องพิจารณารู้เท่าตารู้ไปตามสภาวะ สภาวะสภาวะธรรมทั้งหลาย ว่ามีความเป็นจริงเพียงใดแค่ใด แต่บรรดานักปฏิบัติธรรมโดยมากมักจะมาฆ่าในเครื่องอุปสรรคเหล่านี้ล่ะเป็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ แต่ว่าการเหตุการทำทำอยู่บ่เศร้าเหตุอยู่บ่เศร้าแต่แล้วก็มักจะมา ขัดข้องหรือ มาพบอุปสรรคเหล่านี้ล่ะก็เลยปล่อยไปตามเรื่อง ไอ้สิ่งเหล่านี้ถ้าเป็นธรรมดาของร่างกายมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนี่ ของธาตุของสังขารเฮาเหนื่อยเฮาเมื่อยเฮาล้าจะพักผ่อนไปตามเรื่องนั่นอย่างหนึ่ง ไอ้อย่างหนึ่งอย่างความง่วงนี่มันบ่ถึงเวลาที่อยากนอนปานไหนก็ ว่าจะไปเฮ็ดในทางดีมันง่วงขึ้นมาก่อนเลย นั่นแสดงว่า มันเป็นถีนมิทธะที่จะมาพยายามขัดขวาง จิตใจของเฮาบ่ให้บรรลุธรรมได้ ขันเดียวธรรมดาคุยกันบอกกันนี่เอาไปเบิดมือเบิดขึ้นกันยังไง ขันว่าจะไปเฮ็ดแนวดีไปฟังเทศน์ฟังธรรมหรือไปนั่งสมาธิ หรือว่าไปฟังพระเพิ่นสวดมนต์สวดพรมาถึงง่วงโลด ในหน่อยนึงก็ง่วงแม่นอนเบิดขึ้นตอนมื้อเช้าก็ง่วงคือเก่า นั่นแสดงว่าเป็นเรื่องของกิเลสโดยตรง คือมันเคยแซ่อยู่ในจิตใจของเฮามาแล้วอย่างที่กล่าวมาแล้ว ฉะนั้นถ้าหากว่าเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น อย่างว่าเราต้องพยายามแก้ไขให้ได้ ว่าแต่เฮาพยายามแก้หรอก บ่ได้ข้าวแล้วก็ต้องเอาข้าวหนึ่ง โดยมากคนเฮาก็ว่ามันเฮาแก้อยู่ว่าเศร้านี่ <coughs> ผู้ใดก็ว่าผู้ใดบ่มักอะ <coughs> แต่แล้วหั่น มักสิปล่อยหลายกว่าแก้ แต่ถ้าแก้ก็แก้ไปได้เล็กน้อยได้หรือว่าได้ก็เลยปล่อยไปตามเรื่องบ่เฮ็ดจริงเฮ็ดจัง ตาเข้าแต่เฮ็ดจริงจังนี่เดี๋ยวมันก็ มีมีได้อยู่คือกันบ่น้อยก็หลาย ไอ้เรื่องความง่วงก็คือกันเรื่องความโกรธความแค้นคือกันหมดในด้านฝ่ายต่ำซึ่งเป็นสิ่งที่มาทำลายจิตใจให้หมดสมรรถภาพหมดกำลังหมด ความเข้มแข็ง มันก็มาอ่อนไปตามเรื่องของเขาไปเลย เราเข้าก็ว่า กำจิตใจก็เลยบ่มีกำลังบ่มีหนทางพอสิมาพิจารณาไขควรให้เห็นธรรมะธัมโม ในส่วนละเอียดได้ ตกลงก็เลยไปเรื่อยๆอันนี้ละบรรดานักปฏิบัติธรรมในด้านฝึกหัดจิตใจนี่ต้อง ให้พิจารณาให้ดีในเรื่องเรา อย่าสนึกว่าเฮาได้นั่งหลายได้ ภาวนาหลายได้อยู่ ดน แต่แล้วสิ่งต่างๆซึ่งมันเกิดขึ้นปรากฏกับจิตนี่ต้องให้พยายามแก้ไข ถ้าบ้องสัมมาเลยสิติดแน่นเข้าไปมันเป็นเครื่องหมักเครื่องดองอย่างที่เก่าแล้ว และทุกคนก็คงมีบ่หน่อยก็หลายล่ะอันนี้ <coughs> ถ้าว่ามีสิ่งขัดขวางจิตใจเฮาก็เดินไปสู่ความสงบได้ง่าย มันต้องมีสิ่งไหนว่าสิ่งไหนก็ต้องสิ่งหนึ่งมันมาขัดขวางอยู่ ถ้าหากจิตใจเฮาสงบแล้วมันพิเศษหลายอย่างนี่ คล้ายๆก็ว่า แต่ก่อนเฮามืดเมื่อเวลาเปิดไฟนีองนีออนไฟฟ้ากันมันสว่างมันผิดกันไกลขนาดนี้ เบิ่งอะไรก็เห็นชัดเบิ่งร่างกายเจ้าของก็เห็นชัด เบิ่งความบอกของเจ้าของก็เห็นชัดว่าอะไรมันผิดมันถูก เฮาสิได้เบิ่งจิตใจความคิดความนึกก็เห็นชัด จิตใจมันจะคอยสิตื่นตัว ว่าเจ้าของนี่เป็นผู้ เลยประพฤติปฏิบัติผิดมามากมายกายของจักเท่าไรเท่าไรมาแล้ว จังคอยสิยั้งคิดจังคอยสิมีสติมีสมาธิมีปัญญาใครควรพิจารณาดูเรื่องของเจ้าของ จังเข้าจังสิคอยเดินหนทางถูก ถ้าว่าท่านก็ตามหน้าตามหลังไปยังว่าหัน ในด้านอารมณ์ในด้านจิตใจ ถ้าพูดถึงว่าผู้ที่บ่เคยประพฤติปฏิบัติมาก่อนแล้ว จิตใจเฮาเนี่ยจะคิดไปร้อยแปดพันประการ ถ้าหากสิเฮ็ดไปตามลักษณะของจิตใจที่มันคิดมันนึกแล้วโอ้อยู่ยากในโลกอันนี้ บุญดีบุญไหวหากว่าเก่งต่อกฎหมายบ้านเมืองแล้วนั้นก็เสียไปยังไงตอนนี้แน่หรอไปก็ได้ นี่ก็เนื่องจากว่ามีกฎหมายบ้านเมืองบังคับไปนี่ ถ้าไม่จริงให้กลัวให้ย่านยันเขาไปจับไปขาไป ทำทำทำหลายต่างๆนานา ให้สังเกตเบื้องในความรู้สึกในในเรื่องจิตใจของเฮาก็คงจักดอกไฟก็ได้ มันก็หมุนไปตามเรื่องของไปของมัน เป็นไปตามจริตนิสัยเป็นไปตามที่เครื่องหมักเครื่องดองถึงเฮา ดองแซ่ไว้ในจิตในใจมันก็ต้องหมุนไปตามเรื่อง ถ้าหากว่ามีเสียงย่างกองย่างข้องมันดังก้องแผ่นดินเรา พูดถึงเรื่องจิตวิญญาณเรื่องจิตที่มันส่งหน้าส่งหลังอยู่มันอยากไปอยากมาอยู่ ถ้าหากว่ามีศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประกาศ ไว้ในโลกเราก็ยิ่งสิไปใหญ่ ฉะนั้นการฝึกหัดจิตใจ สำหรับบรรดานักปฏิบัตินี่ควรพิจารณาใครควรแก้ไปทีละเล็กทีละน้อยไปมันก็ค่อยเป็นไปเองดอก เมื่อมันว่า เขาจะไปเอาที่เดียวให้มันได้ ต้องคอยไปทีละเล็กทีละน้อยตามอาการที่มันส่งกันมาเฮาปรากฏได้หรอกเขาหูยักชัดดีอยู่ มันคิดขึ้นมารูปไหนวิธีไหนเมื่อเวลาได้กระทบอารมณ์ดีเป็นยังไงอารมณ์บ่ดีเป็นรูปไหน เฮาควรแก้ไขยังไงเฮาคอยหูยักเรื่องยักเล่าไปเอง ว่าแต่เฮาต้องการสิแก้เจ้าของสิแก้จิตใจของเฮา คนนี้ก็จะแก้ยากในเรื่องจิตใจ ถ้าหากวันลงไปทางต่ำนี่ไปได้ง่ายง่าย การที่เฮ็ดขึ้นสูงเนี่ยเพิ่นจะดันไปได้หลายเติบพุ่นล่ะ ไอ้เรื่องจิตใจของเฮานี่มันอยากหันเหลงไปทางต่ำเรื่อยไป แต่ขึ้นทางสูงนี่ก็จะไปยากอย่างว่า พอมันเคยจำมาแล้วเคยมามาจากภพทะเลภพทะเลชาติทะเลกับทะเลกันมาแล้ว มันก็อยากหันลงไปทางต่ำเรื่อยไป ถ้าหากบ่มีศีลธรรมเป็นเครื่องอยู่แล้วก็ ตกจากมนุษย์ไปได้หลายเรื่องของคนเฮา พูดถึงในกระแสของจิต ที่มันคิดมันนึกในระยะ ที่เฮาได้สังเกตสังกาเบิ่งสำหรับผู้ที่บ่เคยประพฤติปฏิบัติศีลธรรมมาก่อน โดยว่ามีหิริโอตตัปปะบ่มีความละอายบ่มีความเกรงกลัวอิหยังล่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของจิตมันไปเลยมัด ใครแน่มีกฎหมายบ้านเมืองแน่มีศีลธรรมแน่มีความเกรงความกลัวแน่จังหวะเนี่ย เฮาสังเกตว่าหัวใจกับเรื่องจิตใจ ไอ้เรื่องเล่านี่แหละเป็นเรื่องเฮาควรแก้ไขไปที่ละเล็กที่ละน้อยไปมันก็ค่อยจะเป็นไปได้ ถ้าว่าท่านตาตกจากมนุษย์ได้ยากนี่ คนเฮาก็จะเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์แต่ละชาติแต่ละครั้งละหนนึกว่ามันของง่ายปานใดต้องสมสั่งบารมีมาซะถึงพ่อ พ่อได้เกิดเป็นคนจังค่อยเป็นคนเป็นคน ขั้นต่ำต่ำขั้นกลางขั้นสูงเป็นคนดีบ่ดีมันมีหลายชั้น แล้วแต่วาสนาบารมีของไผของมัน ถ้าเข้าเกิดขึ้นมาเลยเข้าได้มาเป็นคนละเอออันนี้ควรเฮ็ด ให้ดีหลายให้ลุกขึ้นไปทางหน้าอย่าให้ถอยหลัง ที่จะเป็นไปเพื่อความเจริญ นี่เราแนะนำย่อๆไว้ เพราะว่าให้ขาดวันพระวันศีล เพื่ออยากให้พวกเข้าน้อมนำไปคิดไปนึกไปพิจารณาไขค้นบางแน่ในเรื่อง จิตใจของไผของมัน ว่าเฮาเป็นนักประพฤติปฏิบัติจิตใจเป็นนักประพฤติปฏิบัติธรรม ธรรมกับมันเรื่องของใจนี่แหละมันสิเป็นศีลเป็นธรรมกับไปจากใจนี่แหละ เฮารักษาศีลกับรักษาใจนี่แหละมันมันผู้ที่เป็นศีลกับมันใจเฮานี่แหละที่เป็นศีล ผู้ที่เป็นธรรมกับมันใจเฮานี่แหละที่เป็นธรรม หากเอาตัวนี้ได้แล้วก็จังคอยสิเป็นศีลเป็นธรรมไปนั่น จังคอยสิอ่านดูเงาเจ้าของได้ อ่านเรื่องความไปความมาของเจ้าของถูก เขาจึงจะคอยสิแก้ไขไปถูกต้องตามหนทาง ของพระพุทธเจ้าพระเจ้าได้ เขาบ่แก้ไขมันก็ปล่อยไปตามยถากรรมเรื่อยไปจิตใจของเขามันก็ไปเรื่อยไปยุ่งสั่น บ่จักผิดบ่จักถูก
นี่ละแนะนำมาพบเป็นแนวทางขอให้บรรดาทุกคนทุกคนจงน้อมนำไป ที่หน้าเอา หากข้อเป็น